รถกะป้อ Daihatsu ฮะ Daihatsu Hijet ขับฝาฮะ เก่าญี่ปุ่น มาดูโค้ดฮะ nameplate เอส แปดศูนย์ พี ฮะ P ก็คือ Pick up V ก็คือแวนฮะ แวนรถตู้ นี่ฮะ nameplate เอส แปดศูนย์ พี บริษัท Daihatsu ฮะ รถเจแปนรถเก่านอกฮะ เก่าญี่ปุ่น อันนี้เป็นเครื่องยนต์ฮะ เครื่องยนต์สามสูบดีเซลฮะ ตัวนี้ดีเซล ขับเคลื่อนสองล้อฮะ หน้าปัด ขับล้อหลังสองล้อ เราเปิดดูเครื่องกันฮะ ไม่ได้ขายฮะ ซื้อมาใช้ กระบะลอยฮะ ไม่มีซุ้มล้อ ไม่มีโป่งล้อฮะ ล้อหลังฮะ ปั๊มเบรกสี่ล้อ ขอบสิบสองฮะ ข้างหลังเป็นแหนบ ข้างหน้าเป็นคอยสปริงฮะ เปิดดูเครื่องฮะ ตัวนี้เป็นรถนอกฮะ รถเก่าญี่ปุ่นไม่ใช่รถไทยฮะ เอส แปดสิบ พี เอส แปดสิบ ไฟตากลมฮะ ตาเหลี่ยม เอส ร้อย ตอนนี้ถึง เอส สองร้อย แล้วฮะ ตัวนี้เป็นดีเซลฮะ ไม่ใช่เครื่องเดิม นี่ฮะ สามสูบฮะ หัวฉีดหนึ่งสองสาม ห้าเกียร์ฮะห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง สามสูบดีเซล นี่ฮะปั๊มดีเซล เป็น swirl chamber ฮะ นี่อะไรไม่รู้ฮะป้ายญี่ปุ่นอ่านไม่ออก จะไปลองติดเครื่องฮะเสียงเป็นไง ไม่มีโทโบ ไปติดเครื่องฮะ มาลองสตาร์ทเครื่องฮะ เปิดกุญแจ พัดลมไฟฟ้า นี่ฮะ เปิดแอร์ฮะ